ติดตัวหรือเปล่า
กรุงธนบุรี
ดีแล้วเธอ
ไปแล้ว ไม่
โตป่านนี้ยังใส่แพมเพิร์สอีกเหรอ
เดี๋ยวนี่ขนาดนี้แล้วเหรอเจ้าหมี
อับอายขายขี้หน้าคน
ปีนี้ใส่แพมเพิร์สปีหน้าแกจะเล่นลิเกได้ไหมเนี่ย
แม่จ๋า
ทำไม
มาดูลิเกนะขี้มาจากบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำหลังโรงลิเกให้ลิเกขี้กันบ้าง ไอ้นาย
ทำไมไว้หน้าแก่
นี่มึงพูดกับพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมเรียกแทนตัวพี่เหรออย่างนี้ตาได้แล้วมั้ง
อยากมีเรื่องใช่ไหมฮัลโหล
ฮะ
อะไร แหมมึงนี่ลิเกเปลี่ยนไมค์เลย
สบายแล้ว วันนี้ได้หลายพันเลย เดี๋ยวเลี้ยงข้าวต้มกูด้วยนะคืนนี้
ข้าวต้มหลังโรงลิเกอยู่ข้างๆนะไปตักเอง เอามาเลี้ยง
ไปกิน บอกแม่ครัวด้วย
บอกว่าอะไร
เอาข้าวต้มไปอุ่นหน่อย
ทำไมอ่ะ
ยิบหายอืดเต็มหม้อแล้ว
เริ่มมาแล้วเหรอ
นี่พี่มึงนะนี่ไอ้นาย
ก็พี่แล้วไง
อ้าวไอ้งามไส้ มึงนี่ไม่รู้จักพี่รู้จักน้อง นางลิเกเนี่ยพ่อมึงหามาได้สวยทั้งนั้นเลยมึงไม่ปั้มเรา
เออว่ะกูก็คิดอยู่ นางคนอื่นสวยๆสาวๆเยอะแยะ
เออ
เขาไม่ให้กูปั้ม
ทำไม
สงสัยจะเก็บไว้ปั้มเอง แหม
จัดการ
ช่วยด้วย
น้องสาวคนสวยไม่ต้องห่วง
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
เนี่ยนะมึงจัดการทางนู้นก่อน
แต่เฮ้ย
ไม่เป็นไรระวังตัวนะ
มาเจอนำชัยเดี๋ยว ไอ้นายต้องช้ำ
ใช่
ดาวร้ายผิวดำทำดื้อ เห็นหน้าใสๆแต่ว่าใจไม่ซื่อ ถ้านายอยากดื้อ ลองได้ เมื่อเจอนำชัยจนทิน เห็นแล้วอยากกินปลาหมึกบด
ร้องไงวะ
พูดอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่นึกจะร้องก็ร้อง
พูดมันว่าขนาดนี้หักกระดูกทิ่มมันเลย
โอ้มึงก็
พี่ไม่ตลก
จะภาพน้องชาย
อย่ามาพยอง อวดใหญ่
ว่า
ประเดี๋ยวไตไหล ไปลุก
มึงชอบยกไส้กูจังเลยวะ
หน้าตาจะบูดจะเบี้ยว
โอ้ยนี่มันโหด
อย่ามาทำเปรี้ยวอวดกล้า ประเดี๋ยวจับข้า ตัดไข่
เฮ้ย ใครอะไร พี่อยากจะรู้
อ่ะฮะโอ้โห
ไข่ไก่
เฮ้ยมึงร้องอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ที่มันนั่งนึกอยู่เมื่อกี้นี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่กรไข่ใช่ไหมเนี่ย คณะอื่นมีป่ะอย่างนี้ไม่มี มีคณะนี้คณะเดียว เอ้า โมโหอยู่เงียบก่อน
ทำไม
ไม่สู้แล้ว
ไอ้นาย มึงไม่ขี้เกียจอย่างนี้แล้วป้ายพี่มึงเนี่ย
ไม่สู้แล้ว
เอาในเรื่อง
ติดตามมา
ในเรื่องมึงต้องสู้
พอกูสู้กูจะไปเขาไม่ให้กูไป นี่น้ำชัย
ยังไง
ดวงเก้าเนี่ยอยากได้มากแล้วใช่ไหม
อยากได้
ถ้าอยากได้เอาไปเลยยกให้
เฮ้ยทำไมยกให้
ตายจะได้ลูกมึงนะ
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
ตายแล้ว
มันยังไงเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยอะไรนรกอะไรไอ้นาย
แต่ก่อนจะเอาไปอะ
ทำไม
อะไรหน่อย
ถามว่า
หุงข้าวเป็นไหม
พี่ผมไม่เป็น
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีขายแล้ว
ทำกับข้าว
ทำไม่ได้
ซักผ้า
ไม่เป็นเลย
ถูบ้าน
ไม่ได้
ล้างจาน
ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย ไปหัดทำมาซะนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาไปเนี่ยพี่ต้องทำแน่
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรเลย
พูดอะไรเนี่ย พูดให้มันดีๆหน่อย อายเขาไม่ได้คนเยอะแยะ พูดได้ไงทำอะไรไม่เป็น ทำเป็น อย่างน้อยๆก็ไข่เจียวทำได้
ขอเค็มๆมานะ
ไปเลย
นี่ขออีกนิดเถอะ
อะไร
ถูบ้านเนี่ยทุกๆวันเนี่ย
ไม่จบ
ขี้เกียจ
ฮะ
เฮ้ยถูบ้าน
ขี้เกียจ
น้ำน่ะนอนอยู่บนบ้าน
พอเถอะ
น้ำขวดเดียวลงมาเอาไม่ได้ต้องใช้เอาขึ้นไปให้
มัน
พอเถอะ
พูดมากวันนั้นปวดขา
เดี๋ยวจะเสียชื่อ
แหละ แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
ไปได้แล้ว พี่มานี่แล้ว
มันยังไงวะเริ่ม